มาดูต้นอาโวคาโดกันนะครับ พันธุ์พื้นเมืองนะครับผม อันนี้จะเป็นทรงน้ำเต้าแบบนี้นะครับ อันนี้ได้ที่แล้ว เพราะว่ามันเริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะเริ่มรับออเดอร์กันแล้วนะครับ สั่งกันไว้ได้นะ สั่งไว้ในข้อความได้เลยนะครับ หรือว่าคอมเมนต์ต่อจากนี้ได้เลยนะครับ อันนี้เจ้าของนัดมาดูแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็จะเริ่มมาเก็บแล้วนะครับ เยอะอยู่นะครับต้นนี้เดี๋ยวให้ดูนะครับ ต้นนี้เยอะนะครับ ประมาณ100โลน่าจะมีอยู่นะครับ เพราะว่าเจ้าของดูแลดีมากเลยครับต้นนี้ รสชาติก็ใช้ได้เลยนะครับ เป็นพันธุ์พื้นเมืองทรงแบบน้ำเต้านะครับ หรือจะเรียกว่าพันธุ์อะไรสักอย่างเดี๋ยวผมก็ไม่แน่ใจชื่อมันเนาะ เรียกว่าพันธุ์พื้นเมืองทรงน้ำเต้าไปก่อนนะครับ ลูกใหญ่มากนะครับเนี่ยครับ เทียบกับกุญแจรถนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ เราจะมาตัดมาเก็บกันนะครับ นู่นนะครับมุนโดนมุนบนนู่นอีก เพียบเลยนะครับ เยอะ ต้นนี้ นี่ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเก็บกันนะครับ สั่งไว้ได้เลยนะครับผมอาโวคาโด ขอบคุณมากครับ